วันนี้รีวิวอะไรเนี่ย
vivo ครับ vivo ตัวใหม่
vivo ส่งมาเหรอรุ่นอะไร X21 เอ้า X21 แอมรีวิวไปแล้วไม่ใช่เหรอเขาส่งมาทำไมอีกอะรีวิวไปแล้วรีวิวอะไรอีกเพื่อนๆก็ดูไปแล้วใช่ไหมทุกคนดูคลิปนี้ดูแอมรีวิวไปแล้วใช่ไหม X21 อะเขาส่งมาทำไมก๊อฟ
นั่นน่ะสิพี่ลองแกะดูไหม
อ๋อนี่ไง นี่เขาส่งสีแดงมาให้ดูเดี๋ยวนะ vivo ส่งเครื่องสีแดงมาให้เรา ทำอะไรมาให้ทำรีวิว อาทิตย์ที่แล้วก็ส่งนี่มา Y81 สีแดงเหมือนกันนะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะต่างกันยังไงกับไอ้ Y81 สีแดงเนี่ยไอ้ X21 ที่เป็นตัวท็อปของเขาเนี่ยนะนี่ Y81 เนี่ยผมก็เพิ่งจะแกะกล่องรีวิวไปเมื่อสัปดาห์มีแฟลชด้วยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะอาทิตย์นี้เขาก็ส่ง X21 สีแดงมาอีกสงสัยเทรนสีแดงมันกำลังมาว่าแล้วก็ไหนๆก็ส่งมาแล้วนะ แกะให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่า vivo X21 เนี่ยหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีอยู่2สีก็คือสีดำกับสีขาวนะแอมรีวิวสีดำไปแล้วก็สวยดีเขาบอกว่าเขามีสีแดงเขาส่งมาให้ด้วยนี่สีแดงนะครับก็อุปกรณ์ข้างในกล่องเนี่ยไม่ต้องไปดูหรอกครับมันก็เหมือนกับรุ่นปกติสีอื่นเลยมีอะแดปเตอร์ fast charge มีหูฟังแบบ in-ear มาให้นะแล้วก็มีเคสมาให้นะครับแล้วก็มีอะไรอะสายชาร์จเป็น micro USB นะเดี๋ยวนะขอดูเคสหน่อย เครื่องสีแดงเคสขอบสีดำนะโอเคถือว่าแปลกอยู่แต่ก็รับได้มานี่มาดูนะครับมันไม่เหมือนกันนะเขาถึงส่งมาให้เรารีวิวนะครับนี่อันนี้คือ Y81 นะครับรุ่นน้องมันรุ่นเล็กนะครับก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแดงแบบว่าด้านๆอ่ะเป็นสีแดงแบบด้านๆหน่อยนะครับไม่เหมือนกันนี่อันนี้คือ X21 นะครับ X21 ตัวที่มีสแกนนิ้วใต้หน้าจอเนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดของ vivo นะตอนนี้เลยนะสีใหม่ของเขาคือสีแดงนั่นเองเห็นไหมจะเป็นสีแดงมันจะเป็นกระจกเลยแล้วก็จะมีความแบบว่าสะท้อนแล้วก็สีมันจะแดงมันจะแบบแดงแบบเข้มมากๆนะครับสีแดงของ vivo X21 เนี่ยนะครับมันก็จะแดงตั้งแต่นี่เลยนะครับด้านขอบมันเลยนะ ขอบมันทั้งหมดนะรวมถึงข้างหลังก็เป็นสีแดงแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยก็จะแบบว่ามีการสะท้อนแสงไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านี่นะฮะ สวยดีครับสวยดีสำหรับคนที่มองว่าเอ้ยสีดำมันอาจจะแบบว่าพื้นๆไปหรือว่าสีขาวมันก็เรียบๆไปนะสีแดงนี่ร้อนแรงแน่นอนนึกภาพแบบหยิบขึ้นมาโทรศัพท์อย่างนี้ใช่ไหมแสงตรงนี้ก็สะท้อนเข้าลูกตาเลยเรียบร้อยนะครับนี่ส่วนอื่นๆเหมือนกันหมดเลยข้างหน้าเป็นสีดำนะครับเป็นขอบแทบไม่มีอยู่แล้ว vivo X21 เนี่ยเพราะว่าไม่มีสแกนนิ้วแบบเป็นเซ็นเซอร์แล้วไงมันอยู่ใต้หน้าจอแทนมันจะฝังอยู่ตรงนี้เนี่ยเวลาปลดล็อกก็ปลดจากตรงนี้ได้วันที่ผมไม่ได้ตั้งไว้นะครับอยากรู้ว่าเซ็นเซอร์สแกนนิ้วทำงานยังไงนะอยู่ใต้หน้าจอทำงานยังไงนะครับกล้องเป็นยังไงกล้องหน้าเป็นยังไงกล้องหลังเป็นยังไงเล่นเกมเป็นยังไง Snapdragon 660 เนี่ยไปชมรีวิว vivo X21 ที่น้องแอมรีวิวไว้อย่างละเอียดแล้วได้เลยนะครับส่วนราคาของ vivo X21 นะครับสีแดงนี่หรือว่าสีอื่นๆก็ตามนะราคามันก็ยังคง 19,900 บาทอยู่เช่นเดิมนะครับเพียงแต่ว่าบอกเทคนิคให้นิดนึงแล้วกันถ้าคนที่สนใจนะลองหาดูในร้านค้าออนไลน์ต่างๆพวก Lazada พวก Shopee นะราคาเท่าที่ผมเช็คมาล่าสุดเนี่ยจะมี 17,000 ก็มีนะ 15,000 16,000 ก็ยังจะพอหาได้ลองหากันดูนะครับแล้วก็อีกทางเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือซื้อกับพวกโอเปอเรเตอร์นะติดโปรแล้วก็ได้รับส่วนลดค่าเครื่องไปก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าโปรของ vivo X21 เนี่ยนะครับไม่ได้ราคาสูงมากนะถามว่ายังน่าซื้ออยู่ไหมก็สำหรับใครที่เป็นแฟน vivo นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นที่สุดของ vivo Smartphone นะตอนนี้นะครับส่วนตัว Nex S แว่วๆว่าจะไม่เข้าไทยด้วยนะจ๊ะและนี่ก็คือ vivo X21 สีแดงนะครับที่ vivo เพิ่งเอาเข้ามาจำหน่ายเลยนะครับใครที่ชอบ smartphone สีร้อนแรงร้อนแรงนะครับเป็นแบบกระจกสะท้อนสะท้อนอย่างนี้ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe Channel SPECPHONE TV ของเราด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ข้อสงสัยต่างๆหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับปัญหาหรือว่าอยากจะให้เรานะครับรีวิว smartphone ตัวไหนทดสอบอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าจ้า